ศอกผีดิบ เมืองไทย comeback จัดหนักแฮริสันศึก ONE Championship หายหน้าหายตาจากสังเวียนเลือดไปเป็นพ่อค้าผักและเจ้าของร้านยางรถยนต์อยู่นานถึง สอง ปี สอง เดือน ศอกผีดิบครับ เมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ ได้คิว comeback กลับมาชกโกยเงินแล้ว โดยเมืองไทยครับ มีคิวจะชกในรายการศึก ONE Championship เออร์เซล versus ซาดิโควิกในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ที่สิงคโปร์อินดอร์สเตเดียมครับ ไฟต์สุดท้ายที่เมืองไทยชกครับ โดยชกในรายการศึกศรีธรรมราชาบวกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ โดยไฟต์นั้นครับ เจ้าตัวแพ้คะแนนให้กับเฟอร์รารี่แฟร์แท็กครับ เมืองไทยก็พักร่างกายยาวนานถึง สอง ปี สอง เดือนเลยทีเดียว โดยไปทำธุรกิจล้อยางและช่วยภรรยาขายผักนะครับ แต่ล่าสุดครับศอกผีดิบวัย ยี่สิบแปด ปีครับ ทนกลิ่นสาบนวมไม่ไหวครับ กลับมาซ้อมได้พักใหญ่นะครับ และล่าสุดครับมีโปรแกรม comeback ไฟต์แรกครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ในรายการของ ONE Championship โดยจะเจอกับนักมวยไทยจอมเก๋าชาวอังกฤษครับ นั่นก็คือ The Hitman เลียม แฮริสันครับ โดยเลียม แฮริสันครับวัย สามสิบหก ปี หรือสมัยชกอยู่ในเมืองไทยใช้ชื่อว่าเลียมจิตติยิม เจ้าของแชมป์คิกบ็อกซิ่งและมวยไทยหลายตำแหน่งนะครับ โดยเป็นเจ้าของแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยในรุ่นเวลเตอร์เวท แชมป์สภามวยไทยโลก ดับเบิลยู เอ็ม ซี ในรุ่นไลท์เวท แชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับ ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ ในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวท และแชมป์สมาคมองค์กรคิกบ็อกซิ่งโลก ดับเบิลยู เอ เค โอ ในกติกาโปโลคิกในพิกัด หกสิบสอง กิโลกรัม แฮริสันครับ ยังเคยปะทะกับยอดมวยอย่างแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ของเมืองไทยนะครับ ถึง สาม ไฟท์ครับ แต่ปรากฏว่าเลียมแฮริสันแพ้รวดครับ เรียกว่าผ่านมวยเอกในเมืองไทยมาแล้วนะครับ ไฟต์นี้ครับ เมืองไทยจะชกกับเลียมแฮริสันในกติกามวยไทยครับ กำหนด สาม ยกพิกัดแบนตัมเวทครับ หกสิบห้าจุดแปด กิโลกรัม ประกอบรายการลีเจียนเออร์เซลครับ ป้องกันแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งในรุ่นไลท์เวทกับอาเลียนซาดิโควิกผู้ท้าชิงชาวเยอรมันครับ และซามิล่าซันเดล นักชกสาวสวีเดนครับ ชิงแชมป์ว่าง ONE มวยไทยหญิงในรุ่นสตรอเวทกับแจ็คกี้บูตันครับ สาวน้อยอเมริกัน แฟนๆร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับศอกผีดิบเมืองไทยกันได้ ติดตามกันครับว่าภาคนี้คมศอกของนักชกจากบุรีรัมย์จะยังเด็ดขาดและเร้าใจเหมือนเดิมหรือเปล่า แฟนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการ comeback ของเมืองไทยอย่างไรบ้าง คอมเมนต์ได้ครับที่ใต้คลิปนี้นะครับ และสามารถติดตามข่าวสารเกี่ยวกับมวยไทยในระดับโลกได้ที่ช่อง YouTube มวยไทย Around the World by ใหญ่ลำลาย ถูกใจกดไลค์ Subscribe และกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับ